สวัสดีครับ มาพ้อผมคือเก่าบ่าวสกลคนสว่างมื้อนี้พามายั่วๆนะครับ หลังจากเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะครับอ่ามาเบิ่งดูบัดนี้ หลังจากตื่นนอนสิเป็นเมนูนี้ได้จั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับนะครับอ่าหลังจากตื่นนอนพี่น้องนอนมาโอ้สี่โมงห้าสิบนะครับนอนมาสี่ชั่วโมงสิพาไปเปิดเบิ่งตู้เย็นพี่น้องว่ามีหยังกินแน่นะครับบัดนี้ไปไปไปเปิดเบิ่งตู้เย็นหิวนะครับโอ้ตื่นมาก็เห็นอ้ายชายเรากำลังกินข้าวนะครับหลังจากช่วงนี้ลงไก่พี่น้องอ่ามีหมูนะครับอ่านางหมูผมว่าสิเฮ็ดเมนูเดี๋ยวหาเปิดตู้เย็นมาก่อนอ่ามีผักเอามีผักมีหมูอ่ามีปลาหมึกมาบัดนี้สิมาสรรหาเมนูแซ่บๆเด้ครับบัดนี้นะครับกับทีมงานฟาร์มไก่นะครับหลังจากลงไก่ลากยาวมานะครับมื้อนี้เฮ็ดงานตั้งแต่สี่ทุ่มเลิกบ่ายโมงก็มีนะครับลากยาวมาเพื่อประมาณยี่สิบชั่วโมงบางคนนะครับบางท่านผมผมก็ลากยาวมาสิบกว่าชั่วโมงนะครับก็ได้ปลาหมึกก็มาซอยนะครับเห็นบักหุ่งเหี่ยวมากนึงเอามาซอยไว้นะครับนะครับตอนนี้ว่าจะตำเมนูหาเมนูปลาร้าพี่น้อง <laughs> หาเมนูปลาร้ามาปัดกระแทกปากก่อนอยากกินเมนูปลาร้าพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับก็ซอยปลาหมึกก่อนปลาหมึกก็ลวกแล้วเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับเรียบลวกเรียบร้อยนะครับอ่าพากันนอนตื่นตอนนี้เห็นตื่นอยู่คนนึงนะครับเห็นผู้นึงนะครับหลังจากเฮ็ดงานมาเมื่อยๆตอนแรกก็สิได้ลงไก่อีกดิพี่น้องนะครับประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าก็สิได้ลงไก่อีกบ่รู้ว่าตอนแรกนี่สิลากยาวฮอดห้าห้าโมงเช้าหกโมงเช้าบ่ห้าโมงเช้าเที่ยงแหมบ่ผิดนะครับลากยาวก็สิเมื่อยๆแน่ครับนะครับสู้คือเก่าแล้วครับพี่น้องแรงงานไทยอ่ามาบัดนี้เดี๋ยวมาเก็บไปเก็บผักมาไว้แล้วนะครับก็มีบักพริกพี่น้องบักเขือโอ้เป็นตะกรอบแท้บักเขือนี่มีบักพริกบักเขือเอาให้เบิ่งก่อนอ่าเจอมานะครับใส่บักพริกโอ้อย่าเว้าบาปเด้อพี่น้องนี่แดงๆนี่เผ็ดขนาดนี้พี่น้องนะครับเผ็ดขนาดอ่าสิมีบักพริกมีบักเขือมีบักถั่วได้บักถั่วมานิดนึงนะครับบักถั่วแล้วก็บ่าวสกลว่าสิลวกไอ้ก้านผักบุ้งใส่น้ำนะครับลวกผักบุ้งใส่น้ำแล้วก็มีผักไอ้กาดดอกนะครับเอามากินแก้มพุ่นนะโอ้ยอย่างนี้พ่อกับลูกนี่บักเขือมากใหญ่เก็บมาให้เบิ่งพี่น้องอีกคือมันมากใหญ่แฮงบ่มีเวลาไปเก็บนะครับอ่านะครับนี่นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยนะครับในอิสราเอลครับตื่นมาก็หาเฮ็ดแต่แนวกินรถพี่น้อง <laughs> ตื่นมาก็หิวรถนะครับทุกคนนะครับผมเนาะเออตื่นมาก็เริ่มหิวคือกันครับตอนนี้กำลังเด็ดผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งนะครับเด็ดผักบุ้งไว้สิเอาไปลวกนะครับเอาไปตำนะครับสำหรับขั้นตอนการตำอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องหิวหลายนะครับหิวหลายนะครับก็สิเดี๋ยวสิไปตั้งหม้อไอ้หม้อนึ่งน้ำสิไปนึ่งข้าวไว้นะครับอ่าอ้าวเริ่มตื่นมาแล้วครับอย่างนี้ประเทศเมนูอย่างนี้โอ้ยผัดหมูใส่กะหล่ำดอกว่าท่านเริ่มมีตื่นมาแล้วครับครับเริ่มตื่นแล้วต้นทางพิโลกโจโซเชียลนะครับผมเชฟโจนะครับ <laughs> มาพี่น้องบัดนี้มากินน้ำกันบัดนี้อ่าสิเทแล้วนี่พี่น้องบัดนี้ครับนี่ครับผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอน ตำพี่น้องนะครับหิวนะครับมามามากินน้ำกันแซ่บๆด้วยครับบ้านนี้วันนี้บ่าวสกลสิตั้งกล้องไว้ด้วยบ้านนี้นะครับตั้งกล้องไว้แล้วก็กินครับพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลฟาร์มไก่คือเก่าครับผมอ่าเดี๋ยวพากันไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บสิมืดบ่หรือบ่มืดนะครับ <laughs> เฮ้ยต้นทางแซ่บหลายว่าซั่น
เห็นปะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผม มามาครับมื้อนี้ บ่าวทุกคน ตำไอ้ ปลาหมึกครับผมตำปลาหมึกแล้วก็มีผักมีหลายอย่าง มามาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
มามามา
มื้อนี้อยู่กับทีมงานทำไก่โจโจมากินข้าวโจ
อืม มา
จะมีแนวแก้มกับมีผักหลายอย่างนะครับแล้วก็มีไอ้หมู
อืม
หมู ไอ้ที่ผม ทอดก่อนหน้านี้นะครับที่มันแตกใส่แคบหมู
แคบหมูแคบหมูแคบหมู
มาครับพี่น้องมากินกัน เพิ่งเพิ่งตื่นนอนกันพี่น้อง
สุรีนะ
คุยในต่างแดนมาครับเนี่ยพี่น้อง นะครับอยู่กับ ต้นทางแล้วก็อยู่กับไอ้ชายเพื่อนนะครับ อืมมาแซ่บกัน
ทำยังไง
อืมทำเนี่ย
อืม
ไอ้ทรทรพี่เมื่อกี้ไปใส่ว่าทรพี่ยังไงนะวะ <laughs> มาครับเนี่ยพี่น้องนะครับ เพราะว่า เพิ่งเลิกงาน เลิกงานกับนอน มื้อนี้เลิกงานต้นทางเลิกกี่โมงนะ
เออ บ่ายโมงสี่สิบครับ
บ่ายโมงสี่สิบ เมื่อคืนเข้างานพร้อมกันสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าเที่ยง บ่ายโมงเกือบยี่สิบชั่วโมงลากยาวเลย
ใช่
ต้นทางลากยาวเกือบบ่แม่นเกือบยี่สิบชั่วโมงสี่สิบนาทีพุ่นล่ะ นะครับแต่ผมนี่เลิกประมาณสี่โมงเช้าผมเข้างานตีสี่เลิกสี่โมงเช้าเฮ้ยเข้างานสี่ทุ่มขอโทษขออภัยครับ เข้างานสี่ทุ่มเลิกสี่โมงเช้า เราไปนำกินไปนำเลยพี่น้องหิว นะครับ
ผม ผมงานสี่ทุ่มเลิกบ่ายโมงสิบ
รถไก่จะมาไหมวันนี้แก
มา
กี่โมง
ประมาณขอบเพียงก็มา สี่ทุ่มเลยสี่ทุ่มครึ่งประมาณนี้แหละ
อืม สี่ทุ่มครึ่ง
อืม
มาครับมาแซ่บๆกัน มื้อนี้ก็ตอนนี้เวลาน่าจะหกโมงกว่าแล้วแล้วก็พักประมาณอีกสัก สามสี่ชั่วโมงรถไก่มาก็บ่รู้ว่ามื้อนี้สิลากยาวไปส่ำใดเพราะว่าบ่รู้ว่านายจ้างอยากกลุ่มให้แล้วบ่แต่ก็บ่แล้วดอกผมว่า อืมเออเบิ่งทิปเข้าเข้าฮ้อนครับทิปยังไงเลย
อื้อหือ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเนี่ย อ้าวมาแล้วครับ
อ่า
ตัวมาแล้วมามา เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นมานะครับหลังจากเหตุงานมาเมื่อยมามาเพื่อนมา
อ่า
ตำมะฮุ่ง
น้ำเลย
น้ำมันแดง แซ่บ เมื่อนี้
น้ำน้ำน้ำ
เมื่อนี้ตัวคิดว่า นายจ้างที่ลากเงาให้จนเลี้ยวบ่ฮะ ลงไก่เขาไหม
อยากแก้วแบบไหน
เอาไก่มาให้เห็ดจนเลี้ยวมื้อนี้คือสิบ่คือหรอกเนาะ
ร้อยกว่าแล้ว
บ่แล้วพี่น้อง
อีกประมาณสองสอง
บ่แล้ว
สองพวงเท่าไหร่
สองพวงอืม
โอ้ยว่าสามพวกแล้ว
แม่นบ่ ถ้าเอาเชือกมาใส่มันก็ได้แค่ตั้งเดียวเนาะ ครับ
เอารถดีใส่รถกับขึ้น
บ่
อื้อหือ
แม่นบ่
เผ็ดนะ
บ่แล้วพี่น้องขออนุญาตเห็นหัวไหม
อ่า เหม็น
เห็นเนาะ
นะเผ็ดเผ็ด
ต้นทางเพชรแล้วพี่น้อง บ้านทุกคนไม่ให้เบิ่งตอนอะไรจำพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ มาค้ำตลอดเลย ต้นทางพี่โลกไปสงบสติอารมณ์หน่อยพี่น้อง มาทุกคนว่าบ่เพชรวันไหน
เออมันบ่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 เห็นแต่เป็นบ่บ่รู้สึก
ผมว่าบ่เพชรไหน
เขาเขากินบ่ได้ อีกสามมื้อ รวมก็ขึ้นนี่สามขึ้น
อืม
แล้ว เข้าอ่ะ
ประมาณสามคืนแล้วพี่น้องนะครับ ลงใกล้
คืนนี้คืนนี้ก็สิแล้วตั้งนี่พอดีสองรถมา
งาน
มาใส่ อีกสองคืน สองคืนนี่ใส่ ตั้งนั่นแล้วพอดีตั้งที่สาม
อืม นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลพี่น้อง เพิ่นสั่งมาให้เฮ็ดจังโมงจังโมงก็ได้เฮ็ดคือเก่าครับผม เมื่อคืนเดี๋ยวเว้าย้อนเมื่อคืนไปก่อน คืนก่อนนะครับ คืนก่อนเลิกวันตีสี่นะครับ ไอ้เข้างานวันห้าทุ่มเลิกตีสี่นะครับ อ่านอนชั่วโมงหนึ่งพี่น้องนอนชั่วโมงหนึ่ง หกโมงเช้าไปเฮ็ดงานต่อ พักตีสี่เพื่อสิมาอาบน้ำอาบท่านะครับเพื่อสิมาอาบน้ำอาบท่า อาบแล้วแล้วตีห้านอนบ่พอชั่วโมงบางคนนะครับหกโมงเช้า ไปเฮ็ดต่อ ไปเฮ็ดงานต่อฮอดเที่ยงนะครับ <laughs> งานก็สิหนักแน่แต่ก็พี่น้องแรงงานไทยเราก็สู้ๆคือเก่าครับผมนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับคนไทยเรา อืม ครับหมู
ไอ้ผมขอตัวไปนอนต่อนะ
โอเคครับครับผม
ไปพักไปพักผ่อนกัน
แต่คนมันกลับไปพักผ่อนเนาะ ที่เข้าน้ำแล้วก็ตอนแรกก็นอนรอคือเก่า ไปละ ข้างใน
ขออนุญาตไปพักผ่อนครับผม
โอเคครับ แคบหมูแซ่บๆพี่น้อง ใกล้สิมืดล่ะกินไปกินมา ผักแกม แบบไม่ได้ ลวกไอ้ผักบุ้งใส่น้ำ นะครับ อยู่ต่างแดนพี่น้องอยากเห็นหยังอยากกินหยังก็ต้อง สรรหาเมนูเฮ็ดกินนะครับ ก็เลยก็เลยเป็นพ่อบ้านจ้อยไปมานะครับ อยู่บ้านอาจจะบ่เคยเฮ็ดกับข้าวครับมาประเทศอิสราเอลนี่ บ่เคยเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่แซ่บก็ได้เฮ็ดคือเก่าครับผม <laughs> นะครับ เปลี่ยนไปได้ ว่าบุเพชรเหงื่อเริ่มมาพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เฮ็ดงานมา ไม่เมื่อยนะครับผมก็นอนพักมื้อนี้นอนตั้งแต่เที่ยงตื่นสี่โมงครึ่งนะครับ ตื่นมาก็อยากกิน อยากเอาอันปลาร้ากระแทกปากนะพี่น้องนะครับ ก็เลยมาเฮ็ดเมนูนี่นะครับกับทีมงานฟาร์มไก่ ครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลด้วยครับเพื่อให้เพจบ่าวสกลเปิดการมองเห็นแล้วก็เพื่อให้เพจบ่าวสกลได้มีพี่น้องติดตามหลายๆเนาะครับโอเคครับบ่าวสกลขอลาไปก่อนครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ